สวัสดีครับอยู่ผม Dream ดึ๋ยนะครับผมครับย่าซาลังเฮเหมือนเดิมจ้ะ ก็วันนี้นะผมโปรเจกต์ใหม่ฮะเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่นะผมที่เราจะมาทำการ reaction กันในวันนี้อย่างชื่อคลิปที่ทุกคนนั้นเข้ามาดูนะผมแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาเพราะว่าจะ comeback ตอน4โมงเย็นซึ่งตอนนี้3โมง58อีก2นาทีแต่เราจะมาพูดถึงประวัติคร่าวๆของวงใหม่ที่เราจะมา reaction กันวันนี้นั่นคือ LIGHTSUM ครับผม LIGHTSUM ผมวงเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ส่งตรงจากค่าย Cube Entertainment ซึ่งเราก็จะไม่ขอพูดถึงค่ายนะจ๊ะเอาว่ารู้กันโอเคเรามาพูดถึง LIGHTSUM กันสักเล็กน้อยจ้ะ LIGHTSUM เป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปเคป๊อปสังกัดค่าย Cube Entertainment โดยวงประกอบด้วยสมาชิกทั้งหมด 8 คนนะครับผมโดยซึ่งวงเนี่ยได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการในวันที่ 10 มิถุนายน 2564 นะผมซึ่งผ่านมาเนี่ยไม่กี่เดือนที่แล้วเองนะฮะผมโดย LIGHTSUM มีสมาชิกทั้งหมด 8 คนดังต่อไปนี้เรามาไปกันทีละคนกันเลยครับผมก็เริ่มกันที่คนแรกเลยครับผมคนแรกนะผมเราก็จะมากันที่คนแรกผมซันอาครับผมซันอาหรือว่ายุนซันอาเกิด 7 กันยายนปี 2002 ตำแหน่งนะผม lead dancer แล้วก็แรปเปอร์นะครับผมต้องบอกก่อนว่าวงนี้ส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นรุ่นเดียวผมแล้วก็รุ่นน้องผมนะครับผมต่อมากับโชวอนครับผมโชวอนฮันโชวอน 16 กันยาปี 2002 main vocal นะครับผมแล้วก็โชวอนเนี่ยเคยแข่งรายการ Produce 48 มาด้วยนะครับผมต่อมาครับผมไม่พูดถึงคนนี้คงไม่ได้นะครับผมกับน้องพี่น้องสิรุ่นเดียวกันนะผมกับนายอนหรือคิมนายอนนะครับผมเกิด 30 พฤศจิกายนปี 2002 นะครับผม main vocal แล้วก็ lead dancer นะครับผมต่อมากับน้องอันนี้น้องและอันนี้น้องและน้องฮินะนะครับผมหรือชื่อจริงนากาอิฮินะนะครับเกิดที่ประเทศญี่ปุ่นนะผมน้องเป็นคนญี่ปุ่นนะครับผมแล้วน้องตำแหน่ง sub vocal นะครับต่อมากับ มาถึง leader ของเราแล้วผมอันนี้น้องกันนะผมน้องลีจูฮยอนนะครับผมพูดชื่อผิดขออภัยนะจ๊ะนะครับผมก็น้องเนี่ยเกิด 8 เมษายนปี 2004 นะครับผมซึ่งเป็นน้องผมเนี่ย2ปีเลยนะครับผมตำแหน่งนะผมนะตำแหน่งในวงคือน้องเป็นleader main dancer แล้วก็ lead vocal นะครับต่อมากับน้องอีกแล้วผมน้องยูจอง <laughs> ขออภัยนะครับจ้ะพุ่งตามนะครับผม <laughs> โอเคต่อมากับน้อง EU จองผู้ที่ขออภัยนะครับผมแล้วน้องเกิดวันที่ 14 มิถุนายนปี 2004 นะครับผมตำแหน่ง sub vocal จ้าต่อมากับน้องฮียอนนะครับผมเกิด 1 สิงหาคมปี 2005 นะครับผมโอ้น้องเด็กมากเลยนะผมห่างผมนี่ประมาณ3 ปีเลยนะครับผมแล้วก็คนสุดท้ายของเรานะครับผมนั่นก็คือมักเน่นั่นเองครับผมหรือว่าน้อง GR นะครับผมน้อง GR หรือคิม GR เกิดวันที่ 4 พฤศจิกายนปี 2006 นะครับผมโอ้โห เด็กมากๆนะครับผมถ้าเทียบอายุแล้วก็น้องเนี่ยเหมือนอยู่ม.ต้นเองม.3นะผมเด็ก2006ก็คือแบบเด็กมากนะครับผมน้องเนี่ยตำแหน่งในวงก็คือแรปเปอร์ sub vocal แล้วก็มักเน่ของเราเนี่ยเองครับผมก็ประมาณนี้ครับผมกับ LIGHTSUM นะครับผมถ้าเพื่อนๆเมนคนไหนอยู่หรือว่าตามวงนี้เหมือนกันนะผมก็คอมเมนต์กันมาใต้คลิปได้ผมงั้นเราไป reaction กันเลยผมเพราะตอนนี้4โมง3นาทีแล้ว LIGHTSUM เนี่ยน่าจะปล่อยมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่กันแล้วนะผมแล้วก็เพลงแรกเนี่ยอย่างวานิลาก็ไปตามฟังกันได้ผมซึ่งเพลงเนี่ยดีมากเลยแล้วก็เพราะมากๆเลยผมโอเคเราไป reaction กันเลยครับครับผม โอเคเรามา reaction กับ comeback ใหม่ของวง LIGHTSUM กันเลยครับผมนับ3 2 1แล้ว let's go จำใครไม่ได้ขออภัยนะผมเพิ่งมาตามครับ <laughs> มาครับกับสนาใช่ไหม ว้าว ว้าวโอ้นายอนว้าว <laughs> นายอนปะโอ้ โห ยูจอง <laughs> สู้ๆทุกคนสู้ๆสู้ๆยูจองยูจองโอเค โชวอนโชวอน ไอ้โชวอนคือโชยอนนะโชยอน <laughs> ขออภัยนะจ๊ะและตรงนี้นะจ๊ะ ยูจองป่ะ โอเคแรงจำพอจะได้บางคนนายอน สวยมากสวยมากสวยมาก จูยอนป่ะ ไม่แกะไม่แกะไม่แกะ ไม่ทันไม่ทันไม่ทันแล้วเลยเลยเลย โอ้เพลงดีนะครับผม ว้าว นี่ป่ะนี่ป่ะ สนาป่ะอ๋อนี่สนานะ นี่เนี่ยสนาสนา เป็นแรปเปอร์นะมาครับ ย่า เย่เย่ จีอาร์จีอาร์ผมมักเน่นะผม อ่ะ โช ยอนวอน โอ้นายอนคือสวยมาก <laughs> นายอนคือสวยมากๆนะฮะ ใช่ป่ะใช่เมื่อกี้เหรออ๋อจูฮยอนใช่ไหม ว้าว สัญญาผมถ้าผม react ไปแล้วผมจะจำให้ได้ทุกคนนะผม <laughs> อืม
ไอวอน
โน่ใช่ใช่เพลงให้ feel เหมือนไอบอลนะ ว้าวยูจอง โอ้น่ารักน่ารัก ตื่นตื่นนะ เออได้ feel ได้ feel อยู่ ว้าวยูจองโอ้นายอน ว้าว ฮ่าโอ้นายอนตัวเล็กมากเห็นปะ เห็นปะเมื่อกี้เห็นจากใช่ปะคือแบบมินิมอลมาก
เอกเปียก
ตัวกระเปียกมาก แต่น่ารักนะครับผม โอเคครับผมก็ จบไปกับ LIGHTSUM เนาะก็ comeback ล่าสุดนะฮะผมเป็นเพลงที่2นะผมต่อจากวานิลาซึ่งเพลงนี้มีชื่อว่าระหว่างเราหาข้อมูลเนาะเรามาคุยกันสักเล็กน้อยก่อนดีกว่านะจ๊ะจะได้ไม่นานเกินไปนะผมก็ LIGHTSUM เนาะก็มีสมาชิกเนี่ยที่ว่าเคยแข่งรายการ Produce มาเนี่ยก็คือก็มี3คนนะผมที่เคยแข่งนี่คือที่เคยแข่งรายการ Produce 48มาผมก็โช วอนนายอนแล้วก็ยูจองนะครับผมแล้วก็อีกหลายคนที่ก็มีความสามารถมากๆเลยนะผมแล้วก็เป็นวงที่พุ่งเดบิวต์มาเลยนะผม10 มิถุนาที่ผ่านมาเองก็ฝากนะผมทุกคนนะผมติดตามด้วยแล้วกันนะผมก็เป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับผมกับ LIGHTSUM นะครับผมซึ่ง comeback นี้เอาตามความรู้สึกผมเนาะก็โอเคครับผมสดใสดีแล้วก็ฟังเพลินดีครับผม feel เพลงเนาะ feel เพลงผมว่าคล้ายๆคล้ายๆไอฟัน
ไอวันเพลงเฟียสต้า
คล้ายๆไอวันเพลง Fiesta นะครับผมก็ feel อารมณ์เพลงจะคล้ายๆกันนะครับผมแต่ก็ยังมีความเป็นเอกลักษณ์ของ LIGHTSUM อยู่ด้วยนะครับผมก็เป็นเพลงฟังง่ายครับฟังสบายครับผมตกลงชื่อเพลงว่าอะไรโอเคนะครับผมน่าเราได้ชื่อเพลงกันแล้วผมเพลงชื่อว่า VIVACE อ่านผิดขออภัย โอเค VIVACE นะครับผมอ่านผิดขออภัยแล้วก็คอมเมนต์กันใต้คลิปได้นะครับผมประมาณนี้ของคลิปนี้ครับผมถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมดีมดึ๋ยด้วยนะครับผมฝากไว้กับเด็กๆ สาวๆ น้องๆ LIGHTSUM ไว้ในดวงใจด้วยนะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกับ comeback ใหม่ comeback หน้า จะเป็นวงอะไรจะเป็นเกิร์ลกรุ๊ปหรือ boy group นะครับผมไว้เจอกัน let's go สวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนครับ ดิมดึ๋ยเย้บ๊ายบาย ซาลังเฮ